คุกเข่าขอโทษผม
ทำอะไรอ่ะ
โอ้พี่
จากเฟสสองอ่ะ ฟังคำแนะนำพี่เลยนะหวดแม่งเลย
กูเอาแน่กูบอก
ผมเอาแน่ครับพี่
อ่ะพวกมึงสงบสติไว้ก่อน กูเอาแน่ไอ้เหี้ย
ก็คือมีมีคนก็คือคนในแก๊งผมอ่ะเขาไม่ได้ยินแก๊งแก๊ง
เดี๋ยวเคลียร์เองเดี๋ยวเคลียร์
แก๊งเก่า
อ่ะ
เหมือนพูดว่า เอ๊ะเหมือนพูดทำผมไม่ชัวร์นะครับ แต่พูดพูดทำนองว่าแบบเคยมีคนซื้อปูนสองพันห้าปูนปลูกเสกโง่ว่ะอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่า
แบบคือจับใจความว่าว่าด่าคนซื้อซื้อปูนสองพันห้าว่าโง่อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าใช่
ซึ่งผมอ่ะเคยซื้อ
อ่ะทีนี้ฟังจากทางผมเนาะจากทางผมก็คือสถานการณ์ตอนนั้นคือ มันมีคนโพสต์ขายปูนเก้าร้อยใช่ไหมครับถุงละเก้าร้อย
สวัสดีครับ
อ่า แล้วทีเนี้ยเขาก็เลย อ่า น้องมันเลยคุยกันว่า เอ้ย เนี่ย พี่เก้าร้อยมันแพงนะ แล้วทีเนี้ยไอ้ด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะไอ้หนูลินกำลังคุยกับเบคอนพอดี หนูลิน อ่า หนูลินก็เลยพูดขึ้น หนูลินก็เลยพูดขึ้นมาว่า เนี่ยพี่เก้าเก้าเก้าร้อยว่าแพงอ่ะ มีคนเคยซื้อแพงกว่านั้นอีก มีคนเคยซื้อสองพันห้ามีคนโง่เคยซื้อสองพันห้าประมาณนี้ คือตอนนั้นอ่ะ หนูลินกำลังคุยกับเบคอนครับ เนี่ยแล้วเบคอนก็อยู่ในสาย
อ่า แต่คนที่ซื้อสองพันห้าคือผมถูกไหมครับ
ก็คือตอนนั้นอ่ะ คือที่หนูลินคุยกับเขาก็คือหนูลินอ่ะ รู้ว่าแค่เบคอนซื้อมาสองพันห้าเขาไม่ได้รู้ทั้งหมดเขาแค่คุยกันณตอนนั้นยังคาสายกันอยู่เลยครับ
เอางี้ครับ
ที่ผมอ่าขอขอคุยก่อน
อ๋อ
ผมโทรถามบังนะ บังบอกว่าขายเบคอนสามพันห้า
อ่าใช่ใช่แต่ว่า
สองพันห้าก็คือผมหรือเปล่า
ในในในความในความที่ข้อมูลที่น้องรู้มา น้องรู้แค่นั้นครับ น้องไม่ได้จะเจาะจงที่จะพูดถึงใคร เพราะน้องไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณซื้อเท่าไหร่ เพราะคุณก็ซื้อแค่กับบังถูกไหม น้องมันจะรู้ราคาได้ไง
แต่มัน
แล้วก็อ่ะอ่ะผมถามคุณจัสตินในความเป็นจริงนะครับว่า น้องผมมันจะสิ้นคิดถึงขนาดที่ไปพูดที่กลางแจ้งทำไม
อ่าผมก็ไม่รู้หรอกครับ
ถูกไหม
ไม่งั้นผมก็ไม่เป็นเรื่องหรอก
คือ ในในในเจตนาครั้งที่แล้วที่พวกผมเลือกจบกับแก๊งคุณ ก็ผมก็บอกไปแล้วว่าพวกผมไม่อยากมีเรื่องถูกไหมครับ แล้วดังนั้น
ผมก็ไม่อยากมีเรื่องแต่ว่า
ก็ไม่ใช่คือมันต้องมองที่เจตนาครับ เพราะว่าสุดท้ายอ่ะ น้องผมจะไปพูดที่กลางแจ้งทำไมถูกไหม
ที่แลนแดงครับนะ
อ่ะคิดแค่นี้ครับว่าน้องผมจะต้องไปพูดที่กลางแจ้งที่มันมีคนทำไม ถ้าแบบถ้ามันรู้อยู่แล้วว่าจะพูดถึงใครใช่ไหมครับ
ผม
แต่ณตอนนั้นคือน้องผมอ่ะมันคุยโทรศัพท์กับเบคอนแล้วก็เบคอนเป็นพยานได้
ไม่รู้ อ่าก็แต่ก็เข้าใจว่าคุยกับเบคอน แต่คือยอดสองพันห้าคือมันหมายถึงผมไงแล้วคือผมไม่โอเคที่มาพูดว่าโง่ คือไม่รู้นะว่าคุณจะพูดถึงเบคอนหรืออะไร แต่อันนั้นมันก็คือสิ่งที่ผมทำแล้วก็ไปไปพูดในแบบที่สาธารณะ แล้วมันสื่อถึงผมด้วย เพราะเนี่ยไม่งั้นพี่ผมจะรีบโทรหาผมทำไมอะ
อ้าวแล้วน้องมันจะรู้ได้ยังไงว่าว่าแบบจัสตินซื้อมาสองพันห้า
ผมเก็บดอกไม้
อือฮึ
มันอาจจะมีคนซื้อสองพันห้าเหมือนกันก็ได้นะ
ใช่ คือสุดท้ายแล้วน้องจะรู้ได้ไงครับว่าคุณจัสตินซื้อในราคานั้น แล้วก็คุณจัสตินซื้อคนเดียวหรือเปล่าถูกไหมครับ
ผม ผมผมก็ไม่รู้หรอกครับ เพราะผมตอนนั้นตอนผมซื้อผมผมโพสต์ทวิตไง
เอาง่ายๆ เอาง่ายๆว่าเฟรอนอะซวย ซวย
คือมันมันสื่อถึงผมอะคือถ้ามันไม่มีอะไรถึงผมผมไม่ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับคุณนะหลังจบ
ใช่ มันซวย
สตอรี่นั้นอะ
ใช่ครับ
มันซวยมันซวยตรงที่อย่ามาแหย่มันก็เคยซื้อปูนราคาดีแล้วก็ยืน
แล้วคือผมผมเช็คกับบังโทรหาบังเลยนะผมต่อสายตรงกับบังเลย เพราะว่าตอนแรกอะพี่พี่เหนือบอกว่าอะไรนะบอกว่าจะหมายถึงเบคอนถูกปะ
ไอตอนพูดอะทำไมไม่บอกว่าหมายถึงเบคอนอะ
ว่าเขาคุยโทรศัพท์กันอยู่
ไอ้เพราะว่าเขาคุยโทรศัพท์กันอยู่ครับเขาก็เลยไม่ได้อันนี้กัน
พี่เหนือเมฆเขาบอกว่าเขาบอกพี่ว่าว่าหมายถึงเบคอน
อ่าฮะไม่ได้บอกนะตอนที่ผมได้ยินตอนแรกอะไม่ได้บอกนะว่าหมายถึงเบคอน
ไม่ไม่ไม่น้องมาคุยโทรศัพท์น้องมาคุยโทรศัพท์
แต่คือผมผมก็ไปเช็คกับเช็คกับบังอ่ะก็คือเบคอนซื้อสามพันห้าสอง
เอางี้
พันห้าสองพันห้าหมายถึงผมไง
เอางี้คุณคุณจัสตินคิดว่าแล้วน้องผมจะรู้ไหมว่าคุณจัสตินไปซื้อราคานั้นถูกไหมอ่ะ
แล้วแล้วพวกผมจะรู้ไหมว่าหมายถึงเบคอนอะ
คือมันสื่อถึงผมอะผมต้องยอมเหรอหรือว่าอะไร
เพราะว่าน้องผมมันก็โพสต์ทวิตนะ
ไม่แต่ว่าผมผมเห็นที่อ่ะผมเคยเห็นคุณจัสตินซื้อแล้วผมเคยเห็นซื้อในราคาสองพันนะกับบัง
ไม่สองพันห้าให้ผมโทรถามบังไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ในในในข้อมูลที่ผมมีอันนี้หมายถึงว่าในข้อมูลที่ผมมีแค่นั้นเอง
แต่พวกผมซื้อมาสองพันห้าครับ
ผมซื้อมาสองพันห้า
แล้วผมซื้อมาสองพันห้าแล้วอยู่ๆน้องคุณมาด่าว่าคนซื้อสองพันห้ามันโง่เนาะโง่มากปะแบบเนี้ย
เอ๊ะมันก็หมายถึงผมมาดิ
คือแค่ที่น้องผมพูดอย่างนั้นเพราะน้องผมกำลังคุยโทรศัพท์กับเขาครับแล้วก็น้องน้องผมก็พูดให้เขาได้ยินแค่นั้นเอง
ไม่
เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นการคุยกับ
แล้วมันยังไงเหรอครับ
แล้วแล้วแล้วคือผม
แล้วมันยังไงเหรอคุยคุยกับเขาแล้วมันไงเขาไม่ได้ด่าเบคอนไง
เขาก็ว่า
เขาด่าเบคอนครับ
ใช่ครับเขาด่าผมครับ
ไม่คือเบคอนซื้อสามพันห้าหรือเปล่า
ไม่แต่ข้อแต่ไม่แต่ข้อมูลอะแต่ข้อมูลที่เขารู้กันคือเขารู้แบบนี้เขาไม่ได้จะเจาะจงเพราะว่าเบคอนก็ยังพูดอยู่เลยว่าของมันต้องมีถูกไหมเบคอนก็ยังคุยเล่นกับหนูลินอยู่เลยแบบว่าหยอกล้อกันอยู่เลย
อ่าผมขอเล่ามาครับตอนนั้นที่ผมซื้อกับบางคือตอนนั้นผมตกลงราคาวันที่สองพันห้าคือผมก็บอกหนูลินว่าเออผมซื้อคันนี้มาสองพันห้าแต่ตอนนั้นผมมีเงินในตัวอยู่สามพันห้าแล้วผมก็เลยเขาเรียกว่ากิฟไปให้หมดเลยให้พี่บาง
อืมคือเขาจะเอาครับ
ก็เลยแก้ตีนี้ว่าเอ้ยเนี่ยราคาขึ้นแล้วนะผมก็เลยให้ไปเลยสามพันห้า
ใช่มึงปะ
อ่ะอันนี้เข้าใจไหมครับ
หนูหนูหนูลินมันก็เลยนึกว่าเบคอนนะซื้อสองพันห้า
ใช่
แล้วทำไมตอนนั้นหนูลินไม่พูดว่าเบคอนมันโง่เนาะอย่างเงี้ย
อ่าไม่ไม่คือคือสุดท้ายแล้วอ่ะหนูลินก็ไม่ไม่รู้นะครับว่ามีใครซื้อแบบนี้อีกไหมแค่ตอนนั้นอ่ะหนูลินพูดแบบนั้นเพื่อพูดเล่นกับเบคอนเนี่ยครับเขาก็ไม่ได้รู้ว่าใครซื้อสองพันห้าอีกถูกไหมครับ
แต่ผมได้ยินอ่ะดิ
ได้ยินว่า
ก็ได้ยินไงครับว่าบอกว่าคนซื้อสองพันห้าสองพันห้ามันโง่
อ่ะก็ในในในสถานการณ์ตอนนั้นคือเขาคุยในสายไงครับเพื่อที่ไอ้คำว่าคนที่ซื้อก็หมายถึงไอ้เบคอนไงครับเพราะว่าตอนนั้นเบคอนอยู่ในสายแค่นั้นเอง
แต่ผมไม่รู้ดิ
อ่ะก็ก็ก็ถ้าถ้าสมมุติว่าไม่รู้มันก็ต้องคุยกันหรือเปล่าครับมันต้องเคลียร์กันหรือเปล่าถูกไหม
ครับ
เพราะว่าเจตนาที่สื่อไปมันก็ไม่ได้หมายถึงพวกคุณอยู่แล้ว
ใช่ครับ อยากให้มองที่เจตนามากกว่าครับผม อยากให้มองไว้ว่าคือเอาจริงๆ เออมันแก๊งนี้เขาก็อยากเก็บทรัพย์ไว้ที่เฟสสองอยู่แล้ว แล้วก็แก๊งคุณผมก็เชื่อว่ายังไงก็มันจะเข้าเฟสสองอยู่แล้วครับ มันต้องใช้ทุนมาก ใช่ไหม
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีพี่เรียกไอ้ตัวต้นเรื่องมาละแป๊บนึงนะนี่
พี่บังเหรอ
อ่า
มาเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มาสวัสดีครับ
บังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยมึงเพราะปูนมึงอะที่มึงไปขายอะทำให้เขาจะฆ่ากัน
ไม่ผมได้แกะจัสตินสองคนเฉย
ใช่
น้องมัมน้องมัมครับ
เพราะว่าตอนแรกอะผมขายปูนไอ้เนาะจัสตินอะ
ใช่ไหมพี่
ซื้อปูนกับผมใช่ไหมไอ้ไอ้ที่ก็ถามว่าผมว่าเออเท่าไหร่พี่บังผมบอกว่าสองพันห้าจัสตินบอกว่า จริงเหรอพี่ก็บอกว่าถ้าถ้าผมจะเอาอะมันก็ให้ได้แต่ผมก็บอกว่าพูดเล่นเอาราคาตามที่มันรับมาเลยแล้วมันก็ให้ผมมาสองพันห้าแล้วมันก็โพสต์ทวิตกับผมผมก็โพสต์ทวิตกับมันเล่นเฉยๆแค่นั้นเองครับ
ใช่ ก็นั่นแหละครับ แต่คือ
พี่บังจำผมได้ไหมว่า ตอนนั้นที่
เออจำได้ครับ
อ่าอ่าใช่ไหมแล้วแล้วผมบอกว่าพี่สองพันห้านะ แล้วผมบอกว่าแล้วผมก็กิฟไปสามพันห้าผมบอกว่าเอ้ยไม่ราคาขึ้นแล้วนะใช่ไหมก็คือแบบเล่นกันนะครับ ไม่ได้ผมว่าไม่ได้
คือคือคือสุดท้ายครับไอไอไอตรงที่บังอ่ะมันมันไม่ได้ติดปัญหาครับ แต่แค่ประเด็นคือตอนนั้นที่เบคอนบอกหนูลินอ่ะก็คือเบคอนซื้อสองพันห้าแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเบคอนให้บังไปสามพันห้าถูกไหมครับไอเรื่องราคามันจบที่ว่าหนูลินอ่ะรู้แค่ว่าเบคอนซื้อมาสองพันห้าและตอนนั้นเบคอนคุยกับหนูลินอยู่ในสายหนูลินก็เลยพูดใส่เบคอนเพื่อให้เบคอนได้ยินแค่นั้นเองครับ มันไม่ได้มีเจตนาเพื่อที่จะไปว่าให้ใครอยู่แล้ว เพราะสุดท้ายหนูลินก็ไม่รู้ว่าใครซื้อในราคานี้ได้อีกไหมหนูลินก็ไม่ไม่เคยไปถามบังใช่ไหมครับว่าใครซื้อราคานี้ถูกไหมครับ ฉะนั้นพวกผมไม่มีข้อมูลเลยว่าใครเล่นกันราคาไหนเท่าไหร่พวกผมไม่รู้อยู่แล้วณที่พวกผมรู้ก็คือแค่เบคอนซื้อ และตอนนั้นเบคอนอยู่ในสายก็เลยแค่พูดเล่นกันกับเบคอนเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับ
อืมมัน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 เป็นเรื่องแค่นั้นครับ แต่โอเค
ขอขัดหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่าได้ครับ
ทำไมตอนแรกคุณไม่บอกว่าชื่อเบคอนล่ะครับทำไมคุณบอกว่า
อ่าด้วยความที่อย่างที่บอกครับว่าอยู่ในสายครับ แล้วก็น่ะก็เพราะอย่างนี้ครับ เพราะว่าน้องก็ไม่คิดว่าเวลาพูดออกไป มันจะมีใครซื้อราคานี้แล้วมันจะเกิดเรื่องไงครับ ด้วยความที่น้องรู้แค่ว่าเบคอนเป็นคนซื้อถูกไหมครับ ถ้าน้องรู้ว่ามีพวกคุณซื้อด้วย น้องก็คงไม่พูดเพื่อที่จะให้เรื่องมาเกิดกับพี่ๆในแก๊งถูกไหมครับ
ก็ก็เพราะเพราะว่าไม่ได้คิดแล้วมันแล้วมันมันเกิดขึ้นไปแล้ว
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้คิดหรอกครับ ก็คือน้องมันไม่รู้น้องมันก็จะเป็นมุมเดียว
อ่าแล้วมันแล้วมัน เกิดขึ้นไปแล้ว
น้องมันคือน้องมันรู้มาแค่มุมเดียวครับว่า
ครับ
เบคอนเป็นคนซื้อมันไม่รู้ว่าพวกคุณซื้อไงแค่นั้นเอง
แล้วคือถ้ามีคนอยู่รอบข้างอย่างเงี้ยเขาได้ยินว่ามันมีคนซื้อปูนสองพันห้ามันโง่อ้าวแล้วอย่างงี้คืออะไรอ่ะเขาก็คิดว่าผมก็ได้เปล่า
ก็คือ ก็คือจะ ด่ารอบๆเลยเหรอครับหรืออะไร
เออเพราะผมเคยซื้อไงผม
แล้วก็จะมาบอกที่หลังว่าพูดหมายถึง
คือ
เบคอน
คือณณเจตนาตอนนั้น
แล้วทำไม
มันมันไม่ได้จะต้องการที่จะด่าด่าออกไปครับ ก็อย่างที่บอกว่าเจตนาคือเขาต้องการคุยเพื่อที่จะด่าเบคอน
แล้วอะครับ
คุณ
อ่ะฮะ
สอนน้องคุณดีแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เออมันพูดมาแล้วอ่ะ
โว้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 
หรือว่าอะไร
ไม่ไม่อันนี้อันนี้คืออันนี้คือ
คือถ้าคุณไปพูดในที่ที่แบบว่าเออได้ยินกันสองคนมันไม่มีปัญหาหรอกครับ ผมพูดถูกไหม
คุยกันที่อื่นผมไม่ว่าอะไรนะ
ผมพูดถูกไหมถ้าคุณไปพูดกันสองคนอ่ะเรื่องมันไม่มาถึงตรงนี้หรอกแต่คุณไปพูดในที่ที่มันมีคนอยู่แล้วคุณไม่ได้พูดว่าเบคอน
แล้วคุณไม่รู้ด้วยเหรอ
คนที่ซื้อ
อยู่ตรงนั้นอ่ะ
คนที่ซื้อปูนสองพันห้ามันโง่อ่ะ
ไม่รู้ครับเพราะไม่มีข้อมูลครับ
ถูกปะล่ะ
เหตุเกิดจากมึงอีกแล้ว
อ่าอยู่แลนแดงเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์อยู่
โอเค เดี๋ยวอันนี้อันนี้มันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดเล็กน้อยจริงๆเราลองค่อยๆคุยดีกว่าเพราะว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับนะฝั่งครอบครัวเต่าก็ต้องยอมรับว่าไอ้หนูลินก็ปากไม่ค่อยดีใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ใช่
คืออาจจะพูดไปแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะเข้าใจอย่างนี้
ครับ
ผมได้ยินมาแบบนี้
ตัวเขาเองอ่ะเขาก็ซื้อมาเขาก็รู้สึกว่าโอเคเขาอาจจะเป็นการซื้อแบบกระชับมิตรกับไอ้บังเข้าใจไหม
ใช่ครับ
แต่พอดีมันกระทบใจอาจจะแบบปมลึกๆของเขาแบบเฮียกูแบบแม่งกูซื้อปูนถุงละสองพันห้าแบบกำหมัดอยู่ไอ้หนูลินก็คุยเล่นกับเบคอนเสือกไปสะกิดต่อมเขา
ใช่
ประมาณนี้
ครับ
คือเรื่องเนี้ยเราแค่ขอโทษขอโพยกันก็ก็น่าจะไม่เป็นปัญหาแล้วนะ เราแบบอย่าให้มันลุกลามใหญ่โตขนาดแค่แบบโอเคอ่ะมันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดเหมือนบางคนนะเนาะ
อีแก๊งใบไม้ครับ
เหมือนบางคนแบบเข้าใจผิดแล้วเอาเป็นเรื่องใหญ่โตอันนี้กูพูดจริงเลยนะครับ
เอาไปไหนตัวต้นเหตุไปไหนเฮ้ยตัวต้นเหตุ
ใช่อันนี้อ่ะแล้วฝ่ายอย่ามาแย่
จบแล้วครับ
ต้องการยังไงบ้างครับ
ป่าครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลคืออันเนี้ยอย่ามาแย้มฮัลโหลได้ยินไหม
ครับ
ได้ยินครับ
คืออ่ะอันเนี้ยไอ้หนูลินอ่ะแน่นอนแล้วมันผิดที่มันปากไม่ค่อยดีถึงมันจะคุยโทรศัพท์หรือไม่คุยโทรศัพท์ไม่มีใครเขารู้มันหรอกถูกต้องไหม
ถูกครับ
ใช่แล้วพอดีมันไปกระทบใจเองซึ่งมันมีคนเฮี้ยๆมาขายปูนเองสองพันห้า
ไม่อันนั้นผมไม่ติดผมว่าผมยินดีสองพันห้า
ว่าไงจะสวยจะไปด้วยเหรอ
โอเค
ไอ้ถ้าไปนี่ลงให้เลย
คือแล้วมามาพูดอย่างนี้ผมผมไม่โอเคไงพูดว่าคนที่ซื้อปูนสองพันห้าโง่อ่ะผมซื้อ
โอเคโอเค
ก็เท่ากับด่าผมโง่ถูกหรือเปล่า
อ่ะแล้วตอนนี้เองต้องการยังไง
ตามที่คนได้ยินอ่ะ
อ่ะเองต้องการยังไงให้มันจบ
ผมผมพูดตามตรงผมไม่ชอบและไม่และยังไม่อยากจบตอนนี้ด้วย
คือถ้ามันคือถ้ามันเป็นน้องคุณบ้าง
เพราะเพราะเรื่องปากอ่ะมันก็ควรจะจบตั้งแต่รอบแรก
มาไม่ถ้าเป็นถ้าเป็นน้องผมผมจะ
มีปัญหาเรื่องปาก
ผมจะคุยด้วยด้วยด้วยต้นเหตุและปลายเหตุครับผมจะคุยด้วยเหตุผลผมจะไม่ได้อะไรขนาดนี้
เฮ้ยใจเย็นเด้อหนู
คุณจะบอกว่าพวกผมไม่มีเหตุผลเหรอ
no no no
หรือว่าอะไรครับ
คุณคุณคุณถอยออกมาเลย
ไม่คือผมจะไม่ได้แบบว่ามาเดือดขนาดนี้คือผมมองว่าด้วยเจตนาแล้วด้วยพยานอ่ะมันก็มีอยู่แล้ว
ไม่
ซึ่งมันไม่ได้เจาะจงไปอยู่แล้ว
มันจะไม่ให้
อ่าเข้าเข้าใจครับเข้าใจว่ามันเป็นมันไปเข้าแก๊ปมันไปเข้าแก๊ปมันไปเข้าแก๊ปที่ตรงกับพวกคุณพอดีเข้าใจแต่ณตอนนั้นพยานและหลักฐานก็คือเบคอนเขาก็อยู่ในสายไม่ใช่ว่าเขาพูดลอยๆโดยที่ไม่มีอะไรณตอนนั้นสถานการณ์มันคือแบบนั้นซึ่งมันไม่ได้เจาะจงเข้าไปที่จะด่าพวกคุณถูกไหมโอเคมันอาจจะไปกระทบพวกคุณ
อ่ะฟังเอาหนูลินเยอะมานี่
มาเดินไป
เดินมา
อืมนั่นแหละ
น้อง
เอาถอยไปให้เขาหน่อยเอาถอยไม่เกี่ยวถอยไปให้เขาหน่อยไปไป
คุกเข่าขอโทษ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้พี่
คนไม่เกี่ยวออกมาเขาบอกไงพี่
ให้น้องตัดสินใจนะ ถ้าน้องตัดสินใจยังไง
มันพูดไปแล้วมันก็ต้องกล้ารับผิดชอบในคำพูดหน่อยมันกระทบคนอื่นอะและเรื่องเรื่องคำพูดนี่มันสองรอบแล้วตั้งแต่
ผมเล่น
story รอบที่แล้วแล้ว
ถ้าน้องตัดสินใจยังไงผมเล่นนะ
ยังไงผมไปใส่สูตรแล้วนะ
อ๋อ เข้าใจละจำได้ละไอ้หน้าโรงพยาบาลที่พวกเองทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ครับ คือมันรอบสองเลยนะ
มันเป็นปมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ผมจะไม่ผมจะไม่อันนี้น้องให้ให้ให้น้องตัดสินใจนะครับ
คือเจอปัญหารอบแรกไปปากมันก็น่าจะรูดซิปได้แล้วนะ
อ่ะหนูลินอ่ะ
แสดงว่า โอเค น้อง น้องกลัวพี่ๆโดนครับ น้องกลัวพี่ๆโดน แต่ถ้าน้องเปิดผมเปิดนะ ผมพูดแค่นี้
มันต้องขนาดนี้เหรอวะ หนูขอโทษค่ะ
โอเคครับแค่นี้จบ
เฮ้ยโล
ไม่ไม่ไม่ต้องพูด
เราไม่
พี่ คือหนูไม่เคยต้องคุกเข่าขอโทษใคร หนูไม่ได้ผิดขนาดนี้อะ
เป็นไรไม่เป็นไรหนูเรียนมา
อ่าอ่าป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 ่า
มานี่มา
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ช่างมันหนูลินช่าง
อ่ะก็ขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยครับ
หนูเรียน
มามาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
มานี่มา
เจ๊บ้างเจ๊ไป
FT มานี่ FT มานี่ FT มานี่ FT มานี่ไม่ไม่ไม่หยุดพูดไม่ต้องพูดมานี่
หนูไม่โอเคเลยว่ะ
ไม่จบอีกเหรอ
อ่าไม่บอก
หนูไม่โอเคอ่ะคน
มามานี่มานี่มานี่ให้หมดเลยพวกมึงมานี่มานี่ให้หมดเลย
พวกมึงนำไปก่อนเลยไปเลยไป
เกินไปหรือเปล่า
ไม่เอาตรงๆเป็นลูกแม่งลูกลูกลูกจะเปิดนะ
เป็นหนู
แม่งมันไม่
ไม่คือ
มันมันไม่ควรนะเว้ย
ไม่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 คือไม่ฟัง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 
ใจเย็นใจเย็น
ฟัง แล้วไปไหนอ่ะสองคนนั้นไปไหนอ่ะ
ต้องขนาดนี้เลยเหรอเขาบอกมันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยมันบอกมันรู้ว่ามันคิวเยอะมันเลยให้คุณไอ้ให้ให้หน้ากากไก่พีไว้
ไม่แล้วคนคนอยากจบมันต้องพูดอย่างนี้เหรอ
แล้วหนูลินอ่ะหนูลินอยู่ไหนหนูลินอยู่ไหน
ไม่มันไม่สมความจริงอะมันไม่สมควรแล้ว จริง ๆ คือ แล้วมันก็รีบเกิน
หนูไม่โอ
คือยังไม่ทันพูดจบ
เคอะ
คือยังไม่ทันพูดจบก็แบบ
คือมันมันเป็นอย่างนี้ครับนะ คือน้องอะมันไม่ได้ตั้งใจที่แบบให้มันเกิดอยู่แล้วไงครับนะ แล้วก็คือด้วยความที่เจตนาคืออย่างมาอย่างเขามีอคติกับพวกผมอยู่แล้วไงครับ
ไม่คือถ้าเกิดว่าเอาเอาจริง ๆ เลยนะ คือเกินไปตีแม่งเถอะ จริงๆ
คือไม่เมื่อกี้คือจังหวะเมื่อกี้อะครับ จังหวะเมื่อกี้อะผมให้น้องตัดสินใจ ถ้าน้องเปิดผมควัก แต่ว่าผมเข้าใจว่าตอนเนี้ยน้องมันแค่
นี่นี่ผิดที่นี่เองที่นี่บอกว่า
มันไม่คือสุดท้ายแล้วอ่ะ คือน้องแค่มันน้องไม่อยากให้พี่ๆโดนด้วยเหมือนรอบที่แล้วแค่นั้นเอง
มันมัน
แต่ผม
มันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วเองไม่ต้องพูดอะไรหรอก พี่พี่แนะนำนะ จบจากจบจากเฟสสองอ่ะ ฟังคำแนะนำพี่เลยนะหวดแม่งเลย
กูเอาแน่กูบอก
ผมเอาแน่ครับพี่
อ่ะพวกมึงสงบสติไว้ก่อน กูเอาแน่ไอ้เหี้ย
หนูไม่
แค่นี้แหละ
ไหวละคือแบบหนูหัว
มามานี่มาหาน้องมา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 
ตอน
ขอให้จบก่อนแล้วกันนะ
ขอบคุณครับนะ ขอบคุณครับ
อดทนไว้หน่อย
แบบเรื่องศักดิ์ศรีหนูไม่
ครับ
คือนะ
ชอบเลยอะ
นะนะเข้าใจใช่ปะ
คือไม่
ว่าเวลาไอ้เบคอนกับหนูลินซื้ออะไรกันเนี่ย
คือ พี่พี่จะบอกเลยนะว่า พี่ยังคุยไม่จบ
อืม
พี่ยังคุยไม่จบ แล้วมันเหมือนกับว่า อันนี้พี่ก็ไม่ค่อย happy นะ คือพยายามจะไกล่เกลี่ยคือพยายามจะคุยให้มันลงตัวที่สุดแต่
แต่เขาพูดแทรกนะให้มันตัดจบไปเลยใช่ไหมครับ
เออมันมันพูดไอ้หนูลินมันรีบร้อนเกินไป แต่เป็นว่าตีแม่งเลยแค่นั้นแหละ พูดแค่นั้นอะคือมันเกินไปจริงๆเราไม่เคยต้อง เราไม่เคยมีใครคนไหนเลยก็ตามที่มันจะมาทำร้ายผู้หญิงแบบเนี้ย
เราต้องก้มหัวกับคนคนนั้นด้วยอะ คือเขามาหาเรื่องเรานะเว้ย
ไม่ไปเตรียมความพร้อมเหอะแล้วจบเฟสเนี่ยก็แล้วแต่พวกเองแล้วกันนะแต่ถ้าเป็นพี่อ่ะอันนี้พี่ ปกติพี่ชอบยุคนนะแต่เรื่องเนี้ยมันยอมไม่ได้จริงๆว่ะพี่พูดเลย
เก็บความแค้น
สงสารน้องมันนะ
ตอนนี้ไว้
พวกมึงกำหมัดไปเลยกูพาเล่นแน่
ไป
ถูก
ไปทำงาน
สู้ๆนะ
คือกูกำหมัดแล้ว ตอนนี้คือกูจะไปเปิดแล้วนะกูไม่ไหว
ไม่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 เย็นไว้ก่อน แต่คือ
กำหมัดไว้ก่อนแล้วค่อยไปนั่นทีเดียว
แล้วมันมีเรื่องอะไรอ่ะทำไมมันถึงอีกแล้วมันมาหาลินอีกแล้วอ่ะมีเรื่องอะไรอีกอ่ะ
คือมันมันมันตั้งใจจะเปิดดูลินอ่ะ
มันเออมันอคติไปแล้ว
มันจะเอาอยู่
แล้วมันไม่เปิดเลยวะไอ้เหี้ย
เนี่ย
มึงเอา
จะเปิดแล้วเนี่ยจะเปิดแล้วไม่ไหวแล้ว
ไอ้เมธ
จะวิ่งไปแล้วจะวิ่งไปแล้วไม่ไหวแล้ว
เมธมึงเอามึงเอากูเปล่า
ว่าล่ะเอาตอนนี้เลยปะ
ไม่เดี๋ยว
ไม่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 สติ
ไม่เอาหลังแรงหลังแรงดีกว่า
สติ สติ
เดี๋ยวเนี้ยผมต้องไปผมต้องไปเคลียร์เรื่องไอ้โทนี่เนี่ยมันเรียกออกไปทำไม
อ่าเจ็บเจ็บเจ็บ
ลองข้างบน
เก็บไว้ก่อน
ไม่สติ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 
ไป
จบจบไปจบจบไปจบจบไป
คุกเข่าไอ้เหี้ยมันมันเสียศักดิ์ศรีเกินไป
ไป ไปรวมกันแลนเหลืองไปรวมกันแลนเหลืองไปรวมกันแลนเหลืองกลับแลนเหลืองไปกลับแลนเหลืองไป
อย่าเพิ่งมีอะไร
กลับแลนเหลืองไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดกลับแลนเหลืองไปกลับแลนเหลืองไป
เรื่องอันเนี้ยหนูไม่ว่าแต่เรื่องศักดิ์ศรีแม่งหนูไม่ยอมเว้ย
เออ ค่อยไปทวงคืนได้
ค่อยพูดไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว
เชื่อหนูหัวร้อน
ไม่ต้องพูดแล้ว